สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับอลิสอีกแล้วนะคะ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เอ่อจำไม่ได้นะคะ คือลืม ห้า หก หรืออะไรสักอย่าง น่าจะหก เออ ใช่ ช่างมันนะคะ ก็เอาเป็นว่าขอต้อนรับเข้าสู่รายการ All Around with Alix นะคะ อี พี นี้นะคะ คือตั้งใจจะทำเพราะว่าไม่ได้ทำมานาน ก็คือห่างหายแบบว่าอารมณ์ประมาณว่าแลนช์เดือนละครั้งอะไรเงี้ย เออ ก็เป็นว่านะวันนี้มันมี festival Mariboru ประเทศ Slovenia นะคะ ก็ไม่ได้ออกนอกเขตไปไหนกับเขาสักทีนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเนาะ ก็เลยจะพาทุกคนไปชมงาน festival นี้เขาเรียกว่า Lent Festival นะคะ เขาก็จะมีจัดถึงประมาณ สอง อาทิตย์ด้วยกัน แต่ซึ่งวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้อลิกซ์ก็ออกไปดูเอ่อ festival เขาบ้างนิดหน่อย เขาก็จะจัดตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะอันเนี้ย จัดตั้งแต่เช้าถึงเย็นถึงดึกถึงดื่นถึงก็แบบเที่ยงวันยันเที่ยงคืนไปเลยค่ะทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ มันพิเศษยังไง มันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นวันสุดท้าย คือทุกๆอย่างอะอะไรที่มันแบบ special มันก็จะมาแบบดันมาอยู่วันนี้เยอะที่สุด ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมแบบที่เขาเต้นแบบแต่ละประเทศอะไรเงี้ย ซึ่งเราอยากไปดูการเต้นของประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งเราอยู่เอเชียแท้ๆเรายังไม่เคยเห็นเขาเต้นอะไรแบบนี้เลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ เหนื่อย เหนื่อยมากๆ แล้วตอนนี้จะบอกว่ามันร้อนมากนะคะ มาถึงเวลาแล้วที่โลกกำลังจะแตกนะคะ คือมันร้อนสุดๆจริงๆ ร้อนเท่าประเทศไทยแล้วตอนนี้พูดได้เลย confirm นะคะ บอกเลยว่า อืม ร้อนมาก ไปกันนะคะ ว่าข้างนอกนั้นมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าเที่ยวบ้างเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ข่าวร้าย bad news ตั๋วหมดค่ะ เพราะว่าราคาถูกเกินไป ก็คือมันอยู่ที่ ห้า ยูโร แล้วพอคราวนี้วันนี้มันก็จะเป็นวันที่เขาเก็บตังค์กัน ก็คือเราต้องซื้อตั๋วอะไรแบบเนี้ย เราก็ไม่ได้แบบเตรียมตัวอะไร เพราะคิดว่ามันจะฟรีเหมือนวันก่อนๆ แล้วก็ซึ่งแบบ เออ อะ ก็ไม่เป็นไร ไว้ปีหน้าค่อยมาดูอีก เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพาไปดูอย่างอื่นนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแถวๆริมแม่น้ำที่เขามีชื่อเสียงกันอะไรอย่างเงี้ย ที่ตอนนี้อยู่ที่หน้าธนาคารนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมปั่นเพื่อโชคนะคะ
Yes, can you just uh,
Okay, so you guys don't have to do anything because I'm gonna spin for this, right? I think it's good. Yeah.
Nice job.
Yes. A little bit exercise.
โอเค ตอนนี้ก็จะไปกินข้าวนะคะ ก็เป็นข้าวเย็นแต่ว่าฟ้ายังสว่างนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดเขาเรียกว่าเสาหลักบ้านหลักเมืองนั่นเองนะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้นี่เอง ก็เป็นพิซซ่าที่ดีอยู่เหมือนกัน แล้วตรงนี้เขาจะมีการเล่นสวนน้ำนะคะ เป็นเหมือนแบบ water park อะไรอย่างเงี้ย เด็กๆก็จะแบบสนุกสนานกับการเล่นน้ำค่ะทุกคน ประมาณนี้
Wow!
ขอถ่ายหน่อยนะ กินเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็กำลังไปเอ่อคอนเสิร์ต ได้ยินเสียงอยู่ไหมว่ามันจะแบบเป็นเพลงของบ้านนี้อะค่ะ แล้วมันก็ค่ำแล้วด้วย ตอนนี้ประมาณเอ่อสี่ทุ่มสี่ทุ่มก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ เล็กก็ไม่มั่นใจว่าเอ่อมันเป็นเพลงแนวไหนอะไรเงี้ย แต่ที่รู้ๆว่ามันเป็นของบ้านนี้แน่นอน ถ่ายให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง โอเค ก็หมดไปหนึ่งเวทีนะคะ เมื่อกี้ก็เก็บเก็บเก็บตกเล็กน้อยให้ทุกคนดูนะคะ และตอนนี้กำลังจะย้ายไปอีกเวทีหนึ่งนะคะ โอเคก็คือ
เอ็ม เค
เอ็ม เค โอ้หิวเลยนะคะ เอ็ม เค ก็คือเป็นเกี่ยวกับเอ่อแรปเปอร์ของ Slovenia เขา แล้วแฟนก็บอกว่าเออนี้แบบ the best ต้องไปนะคะ อันนี้ก็คือพลาดไม่ได้ ทุกคนมันต้องหรูหราหมาเห่าแน่ๆเลยอ่ะ
Yeah, yeah. Veš, kaj bi ti mogel razmišljati o svojih napakah v fucking grobu? Veš, kaj bi bilo dobro, da skontaš, kje so pravi, preden bo pozno. Veš, kaj bi ti mogel biti jezen na mene, ker ti nisi zmogel. Veš, kaj bi bilo dobro, da skontaš, kje so ta pravi, preden bo prepozno.
Za drugega se diha, alo mali dolini, pa poleg gorkih. Za dva kiče dela je ekipa, ti resni pravi. Evo nova doba, veš da vroč tako lava in da fras taka Drava, a da ziga te poleti, meni vroče striziga, slaba boga pa izglive, črno na modro, alo
Ime.
A nimam kaj za reč, včasih vajin je več.
Vse eno je, kaj si mislijo drugi. Ne res, vse eno je, kaj ti pravijo drugi. Ne res, vse eno je, kaj ti mučijo v službi. Aha, vse eno je, kaj si mislijo drugi. Pravim tri dni, čisto sam z mojo mamo, sploh me ne zanima, koliko naju bo to stalo. Airplane mode, še preden stopim na letalo, celo leto delava že ko budala, raje samo.
ทุกคนอลิถึงบ้าน แล้วแบบ Oh my god อะไรเนี่ยวันนี้มันคือวันอะไร มันแบบว่านกสองรอบมันเป็นไปได้ไงวะทุกคนแบบ ฉันทำอะไรผิดคะฉันงงมากทุกคนค่ะไม่น่านกอะเข้าใจปะเออคือยังไงขอมาสรุปวันนี้เลยว่ามันมีอะไรอะไรที่แบบเรานกไปบ้าง อันแรกเลยนะก็คือซื้อตั๋วเข้าไปดูที่เขาจะเต้นอะไรของแต่ละประเทศเนาะที่ที่จำที่จำได้ก็จะมีแบบประเทศเออสเปนจีนนะคะแล้วก็มีของฟิลิปปินส์วัฒนธรรมบ้านเขาเออใช่ก็คือพลาดที่จะไปดูตรงนั้นเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตั๋วหมดปีนี้เขาก็แบบจัดแบบกระจัดกระจายไปเรื่อยๆแบบในเมืองอะไรเงี้ยเพราะปกติแล้วก็คือ festival เนี่ยคือเขาจะแบบจัดแค่ตรงถนนแล้วก็เป็นยาวไปเลยแต่พอคราวนี้คือโอเคเรา move on ไม่ไม่ไม่ไปต่อแล้วกับตรงนั้นยืนร้องไห้สองวินาทีนะคะตรงหน้า โรงละครเนี่ยค่ะแอนนกรอบที่สองก็คือ ไม่ได้ดูพลุ ทุกคนบอกว่าจะมาดูพลุนะคะไปเจออ่าไปดื่มกันข้างนอกไปกินข้าวกันข้างนอกเจอพงเจอเพื่อนเพื่อนบอกโหเนี่ยมารอดูพลุ โอเค อืมแล้วมันมีไหม นี่เที่ยงคืนครึ่งแล้วทุกคนเที่ยงคืนครึ่งแล้วค่ะมันไม่มีพลุค่ะปีนี้มันไม่มีพลุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็จะจุดเทียนไขในบ้านนะคะแล้วก็เดินวนรอบโซฟาประมาณ สี่ห้ารอบให้ชื่นฉ่ำใจไปเลยนะจ๊ะ สติฉันจะหลุดวันนี้มันไม่ได้เออแต่ก็ประทับใจที่แบบ สามีพาแบบไปดูนู่นดูนี่อะไรที่มันแบบว่าเราคิดว่ามันน่าจะไม่มีแต่มันมีเออมันก็โอเคอยู่ถือว่าเป็นการ make up plan ที่ดีเหมือนกันค่ะก็ขอบพระคุณสามีแล้วก็เพื่อนของเขาด้วยนะคะที่ ตลองตะเลงตะลงตะลิ่งไปกับฉัน <laughs> นะคะหอบหอบกันไปนะคะ ก็นะ วันนี้มีเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวอลิซจะปิดท้ายด้วยคลิปที่อลังการและแฟนตาซีนะคะก็คือคลิปนี้อลิซออกไปถ่ายเมื่อวันก่อนเพราะว่า ไอ อีเวนต์นี้เขามีเมื่อประมาณ สี่สี่วันสี่สามสี่วันที่แล้วเอออลิซก็ออกไปดูแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่ว้าวอะเออเอาเป็นว่าไม่พูดเยอะนะคะเดี๋ยวขอปิดรายการเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ลิกทำ อี พี ต่อไปทุกคนคะอย่าอย่าดูคลิปแต่ใน Facebook เข้ามาดูใน YouTube ให้อลิกด้วยนะคะเปิดแช่ไว้อย่างนั้นก็ได้ค่ะทุกคนไม่ต้องดูจนจบนะคะเปิดแช่ไปเลยค่ะทุกคนค่ะคลิปใน YouTube เปิดแช่ให้นิดนึงค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มยอดวิวให้อลิกนั่นเองนะคะ อันนี้อีกวิธีหนึ่งที่ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าใครทำแบบนั้นขอบคุณจริงๆค่ะอยากจะส่งเซ็ตหมูกระทะไปให้ถึงบ้านเลยนะคะเอาเป็นว่านะคะปิดจริงๆแล้วปิดต้องปิดได้แล้วนะคะเพราะที่มันดึกแล้ว จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายด้วยคลิปที่บอกก็คือมันว้าวมากก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ